ทุกท่านคะ นี่คือบ้านสำเร็จรูปกับการออกแบบที่ทำให้อุณหภูมิบ้านเย็นนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูประสิทธิภาพของการออกแบบอย่างไรทำให้บ้านเย็นนะคะ เราจะใช้เครื่องวัดอุณหภูมิอินฟราเรดเราจะเปรียบเทียบผนังด้านนอกและผนังด้านในของตัวบ้านสำเร็จรูปนะคะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าด้านนอกอุณหภูมิอยู่ที่ 50 องศา โดยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิยิงไปที่ผนังของตัวบ้านนะคะ ถ่ายคลิปตอนบ่าย 2แดดมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ต่อมาเราจะพาทุกท่านเดินไปข้างบ้านนะคะ ด้านที่ไม่โดนแดดว่าอุณหภูมิจะเท่าไหร่กันนะคะ ด้านที่ไม่โดนแดดอุณหภูมิวัดได้ที่ 40 องศานะคะ ทุกท่านจะเห็นได้ว่าดิฉันเดินถอยห่างเพื่อให้คุณลูกค้าเห็นเงาของตัวบ้านนะคะ ต่อมาเราจะพาคุณลูกค้าไปวัดอุณหภูมิในตัวบ้านกันนะคะ เราจะวัดด้านที่ไม่โดนแดดก่อนนะคะ ว่าจะได้อุณหภูมิในห้องที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้วัดอุณหภูมิได้ 34 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อมาเราจะพาคุณลูกค้ามาวัดอุณหภูมิด้านในตัวบ้านที่โดนแดดตอนต้นคลิปนะคะ จากอุณหภูมิที่วัดได้นะคะ จะอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียส ตอนนี้เราได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ดิฉันจะสรุปอุณหภูมิด้านนอกและด้านในนะคะ ผนังด้านที่โดนแดดอยู่ที่ 50 องศา ด้านใน 33 องศา ต่างกัน 17 องศา คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 34 องศา ต่อมาจะเป็นด้านข้างนะคะ ด้านที่ไม่โดนแดดจะอยู่ที่ 40 องศา ด้านในจะอยู่ที่ 34 องศา ต่างกัน 6 องศา คิดความต่างเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 15 องศานะคะ จะสรุปได้ว่าบ้านสำเร็จรูปของเราอุณหภูมิด้านในต่ำกว่าอุณหภูมิด้านนอก 24.50% ซึ่งมีผลต่อการประหยัดค่าไฟฟ้าในการทำงานของแอร์ EP หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันนะคะ